สีเก่า
นมัสการปู่
นี่สีเก่า
นี่ครับ นั่นเฮ็ดหยังอีกบัดนี้ปู่
ซ่อมบำรุง
โอ้ซ่อมบำรุง
โตมันทรุดโทรม
ทาสีใหม่
สีใหม่
เป็นสีหยังบัดปู่
เป็นสีขาวเงา
สีครีม
สีครีมเงา
สีครีมเงานี่ครับ สีชมพูมันคือ
นั่นตัวท่าแล้ว
นี่เห็นบ่ ตะเวนค่อยบ่ายมา
มันเอาตัวแดดอ่อนนะก่อน
แดดอ่อนอันนี้สีนี่ทาใหม่ครับ โอ้ งามเลยเหรอเนาะ นี่ โอ้ แปรงกับบ่ดีเนาะ เดี๋ยว โอ้ย แปรงใส่มี
นี่แหละ ดีแล้ว
ดีแหละเนาะ
ว่าสิไอเอากาบบักพร้าวเพิ่นตัว
กาบบักพร้าว
<laughs> มันบ่มีก็เอา ถ้ามันมีนี่แหล้วเฮา
เอามี
บ่ได้เป็นช่างเนาะ
ของเก่าเอามาเฮ็ดใหม่กะ
ของเก่าเพิ่น
ได้ตามอัตภาพ โอ้ ถ้าบ่ทาสีช่วงนั้นเนาะ มันสิมีอุปกรณ์ มีทาก่อนก็ได้ บ่ทันมีอุปกรณ์
เก่าเพิ่นล่ะนี่ เก็บหา ไอ้พวกอยู่นำนี่ล่ะ หาเก็บเอา เพิ่นเอาถิ่ม
โอ้ เพิ่นหามา
เพิ่นเอาถิ่มไปหาเก็บ
นี่
ก็ไปพ้อ
เอามาทาก็พอเฮ็ดได้อยู่
ก็พอทาได้อยู่
โอ้ บ่ถามเอานำครูสวัสดิ์เนี่ย เพิ่นเอามาบ่ อยู่หั่นบักหลายหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วนี่ เพิ่นก็ทาอ้อมวัดก็บ่ขาดดอก
โอ้ นี่ก็ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้ว
ก็งามคือกัน
งาม
เปลี่ยนสีใหม่ ถ้ามีเงินก็บูรณะไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ เงินวันพระ เงินวันพระอยู่ผู้เดียว เช้าแล้ว 400-500 โยมมาวัดเช่น 50-60 คน
ครับ
ก็ผู้ละ 20 20 ผู้ละ 10 เงิน เอาเงินวัน ปัจจัยวันพระไปซื้อของ
อ๋อ มาทำบุญต่อ
บำรุงหมู่
นี่ บูรณะ นี่ญาติโยมเห็นกะศรัทธาเด้
ญาติโยมบ่ได้ให้ไผศรัทธาดอก
นี่มาศรัทธา นี่ก็คือ ปู่มาอยู่คือมาพัฒนาเด้นี่
เฮ็ดเอาบุญกุศลเจ้าของ
นี่มันทรุดโทรม เนี่ยเบิ่งซุ้มประตู
แบบมาอยู่แบบคล้ายๆวัดร้าง
นี่มาพัฒนาไปเรื่อย
คล้ายวัดร้าง
โอ้ นี่ล่ะ
ทำกับวัดร้าง
ปู่ก็มาพัฒนา ญาติโยมอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยกะเห็นกะสนับสนุน
สาธุนำ
สาธุ ส่งมาเด้อ ส่งมา
ย่อมือสาธุ คือฮอดปู่หลวงปู่ชัยก็ได้กุศลแล้ว
สาธุ แผ่นดินไหวตอนนี้กะ
แผ่นดินไหวกะทบก็นึกถึงหลวงปู่ชัย
นึกถึงปู่ชัยเด้อ สิได้เซา สิได้ปลอดภัย
เรื่องจริงเด้อ หลานเอ้ย
ลูกหลาน
เรื่องจริงเด้อ
อยู่กรุงเทพฯกรุงไทย นึกถึงปู่ชัยเด้อ
ไฟเหี่ยวไง
เห็นบ่ถ้าแล้วก็งามขึ้นได้ล่ะ วัดนี่โอ้สะอาดสะอาดเด้
อันดับหนึ่งในตำบลหนองอือ
ห้องน้ำ อันดับหนึ่งพุ่นเด้นี่
เป็นวัดล่าง
วัดล่างกลายมาเป็นวัด
กลายมาเขาลือ
เขาเริ่มซาเริ่มลือแล้ว
เขาเริ่มลือในตำบลหนองอือ จากวัดล่าง ถามมาได้พระทางไหนมาอยู่เอาว่า
ครับ
เขาซากัน
เขาซาเขาลือ
หลวงปู่ใส่แล้วผัดเฉยๆ <laughs>
เบิ่งเด้อ พี่น้องญาติโยม บ่ได้อยู่ซื่อเด้นี่
ขันไล่นั่นเขาหูจากหลวงปู่บ่ได้
อ๋อ
ลูกศิษย์ปู่มันมีโชเชิงวัด
ครับ
เขาเบิ่งดีเลย
นี่ก็แพร่กระจายไป ปุ่นให้โลกหูได้นี่
โลกรู้ ว่า
โลกทั้งใบพุ่นได้นี่ครับ
การอยู่เป็นพระอยู่จังได
กิจวัตรพระบ่แม่นว่าสิ
ย่ามเฮาย่ามนั้นเฮากับทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา สรรพสัตว์ทั้งหลาย เฮาอยู่ไสก็อยู่ได้
อืม
คือได้ไปธุดงค์11 ปี
อืม
มาอยู่นี่บ่ได้ไปไสบัด
บ่ได้ไปไส
มัดโตเลย
จำวัดอยู่พี่โลด อยู่นี่ละ
<laughs> โยมบ่ให้หนีเลย
พัฒนาหม่องนี้
โยมบ่ให้ไปไสเลย ให้อยู่
เบิ่งแล้วก็สบายใจเด้
ผู้เดียว
เบิ่งคลิปเบิ่งนี่แล้วนี่ผู้ใดเบิ่งนี่ก็ถือ รางวัลที่หนึ่งผู้เล่น
คือการปฏิบัติก็คือปฏิบัติ อันนี้เขาก็รับบุญ
รับบุญ
คือซ่อมแซม
ซ่อมแซม
ของที่มันชำรุด
ปฏิสังขรณ์วัดเนาะ
อันใดซ่อมแซมได้เขาซ่อม บูรณะขึ้นไว้
ตอนใดบ่กำลังบ่ถึงไก่สร้างใหญ่เพิ่น
คันไปจ้างเพิ่นเพิ่นกับบ้านนี่เพิ่น แต่เพิ่นมาเฮ็ดซอยเพิ่นก็ทำมาหากินครอบครัวเพิ่น
อ๋อ
เฮาต้องคิดจังซั่น
ครับ
เฮาอยู่เฮาก็เฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเอาเฮ็ดบ่เป็นก็หัดเฮ็ด
หัดเฮ็ด มันต้องเป็นล่ะคนเนาะ
มันบ่มีผู้ใดเป็นมาแต่ไส คืออยากได้ทำเอาบุญ
อยากได้บุญนี่ทำเอา
การ ไปการปฏิบัติคือกัน อยากบรรลุก็เฮ็ดเอา
นี่บรรลุธรรม
เข่งเจ้าของบรรลุเจ้าของเฮ็ดเอาการบวชเป็นพระเนี่ย เฮาบรรลุแล้วเฮาก็สบาย เขาฮู้เห็นเบิดแล้วนี่
ฮู้เห็นเบิด
นั่นน่ะเขาเอิ้นบรรลุ
บรรลุธรรม
บรรลุธรรมการตายการเกิด
การเกิดการตาย นี่งามเลย ตัวฐานเลย โอ้
ดอกไม้ก็มาประดับเอาได้นี่
ประดับเอา
งามเขามันไหลเอาเลย
<laughs> ลอยเอาเลย
ทั้งไหล ทั้งไหลเอาทั้งหุ่น
โอ้
บางเพิ่นน่ะ
บาง
มันงามดิ
โอ้ ลอยของพระ ลอยของวัดนี่ก็พอแฮงแล้ว
เพิ่นอยากได้นี่
อยากได้เอาไป
เออ เพิ่นมัก
เออ คันบ่งามเพิ่นบ่เอาไปเนาะปู่เนาะ
บ่งามเพิ่นก็บ่เอา ก็บอกโยม ดีแล้วมีผู้อยากได้ของเฮา
แสดงว่ามันงาม
ของเราหามานั่น
คือแสดงว่าเขาสนใจ
เออ คือปลูกบักแตงบักถั่วอยู่หน้า
เออ เขาอยากได้
เพิ่นมาจ่มอยู่วัด เขาลักบักแตงปู่เอ้ย เขาลักบักแตง
เออ
เอ้า มันมีผู้อยากของเฮามันดีได้ปลูกไว้
ดีเนาะ
เออ คันบ่มีผู้อยากของเฮานี่ เฮากินบ่ทันมันก็เน่าถิ่ม
แม่นเลยเนาะ
เออ อันมีผู้มาอยากนะมันดีเด้อ โมทนาบุญนำเพิ่น
สาธุไป
เออ
ผู้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
เพิ่น เออ เฮาเฮ็ดหยังลงไปมีผู้อยากนำมันดี
มีผู้สนใจ
เออ ก็คือปู่อยู่นี่ ไอ้ลูกผัวเพิ่นผิด เริ่มผิดกันน่ะ เออ ว่าเขามาวัด ลูกเมียมาวัด ผัวน่ะก็เครียด เดี๋ยวนี้ละมื้อเช้าผู้ก็ว่า
ว่า
เออ เพิ่นก็เลยว่า ผู้ก็เลยว่าระวังเด้อ เพิ่นว่า ไม่ออกติดหลายเด้อปู่ เพิ่นว่า เอ้า ปู่เป็นพระ คันเฮาสิไปคิดว่าเพิ่นมักเฮา อันนั้นมันของฆราวาส อันนี้มีผู้มัก มีผู้สัต มีผู้ฮักปู่
เอิ้นผู้ศรัทธา
ก็คือเพิ่นศรัทธา เฮาบ่ได้ว่าเพิ่นมัก ความคิดของพระต้องคิดว่าเพิ่นศรัทธา
ความคิดแต่ละคนก็ผิดไปต่างๆ นานา
เออ ความคิดของพระนี่เฮาต้องว่าเพิ่นศรัทธาเฮา เออ เพิ่นศรัทธาเลื่อมใสเฮา เฮาก็อย่าหลงตัวเอง เฮาอย่าหลอกออกนอกทาง ดีแล้วที่มีผู้เพิ่นมาฮัก แต่ความคิดของพระต้องคิดว่า เพิ่นศรัทธา บ่แม่นว่าเพิ่นมัก อยากได้เฮาเป็นลูกเป็นผัวจังซั่น มันบ่แม่น
มันก็บ่คือ
เออ มันผิด มันอย่ามาหลงตัวเอง มัน
บางคนหลงเจ้าของกัน
เออ อย่าหลงว่าเพิ่นมาฮักมามักแล้วก็มาศรัทธาแล้วก็สิไปทางบ่แม่น เออ เพิ่นสิเฮ็ดจังได๋ก็ซ่างเพิ่น เพราะว่าแต่ละบุคคลแต่ละความคิดมันบ่คือกัน แต่เราจะคิดยังไงแค่นั้น คือความคิดนี่มื้อหนึ่งนี่มันคิดไปตกไกล แม่นบ่
ครับ
เฮาอยู่พี้แต่ว่าเฮาคิดไปไสละบัด
ใจ
เออ
ใจจะคิดไปไสแน่
เออ คือปู่นั่งสมาธิว่าสิบ่ให้มันไป มันก็ยังไปความคิด
ไปได้คือกัน
ไป ไล่เพื่อสิดึงกลับมาได้
โอ้
นั่น
คิดไปไสแน่
เออ นั่นแหละ แต่ว่าเราจะเอาความคิดตัวใดมาปฏิบัติ เอามายึดมั่น มาตั้งมั่น เอาตัวใดล่ะ
ยึดมั่นแบบใดปู่บัด
ยึดมั่นถือมั่น เอาความคิดตัวใด ความคิดดีๆ เอามาปฏิบัติ เออ ข้อคิดดีๆ ของคนเจ้าของเอง
กิเลสสิเข้ามาทันทีเด้เนาะ เวลาเฮานั่งสมาธิบ่
มันเข้าเฮาก็ห้ามมันออก
ห้ามออก
เฮาจะมีแนวห้าม
อ๋อ
ผู้ปฏิบัติมา 10 13 12 ปี 12 ปี 13 ปีบวชพรรษาได้13 พรรษา
13 พรรษา
ออกธุดงค์11 พรรษา
นั่น
ออกธุดงค์11 ปี จังได้มาอยู่นี่10
โอ้
ปี 13นี่
อืม ครับ
แต่กี้ไปอาศัย จำพรรษาเข้าพรรษานำวัดเพิ่น เข้าพรรษาแล้วออกแล้วก็ไป
อืม
ไปตะล่อนตะล่อนผู้เดียว
นี่ล่ะ ชีวิตของปู่ชัย ก็มาสนทนา
ไปแล้วก็ ฮอดตกถึงยามเข้าพรรษาก็ขอจำพรรษานำเพิ่นแถววัดใกล้ๆหม้อง ออกพรรษาแล้วก็ไปต่ออยู่จั่งซี้ล่ะ11 ปี
อืม
ไปก็มีแต่พวกพระเพิ่นสั่ง
อืม
สั่ง
อืม
มันลูกศิษย์มันหลายลูกศิษย์นำไปพวกพระอยู่วัดเพิ่นก็อิจฉา
อืม โอ้ พระก็ฮู้จักอิจฉาเนาะ
อิจฉา อิจฉาอิจฉาความดีของเฮา
<chuckles> ความดี ความเด่น
ความเด่น
ความดัง
ความดัง
โอ้ เนาะ นี่ล่ะ
เฮาก็อย่าไปหลงตัวเองเฮาก็หนีจากเพิ่นไป
อืม โอ้ สร้างกับเมื่อเนี่ย
ทางนี้
เดินทางปลอดภัยสร้าง
ไป ไปบ่อื่นมือ
มาแต่เช้าเลยเด้อ มื้อเด้อ
เออ โอ้ย
<chuckles>
<laughs>
เออ
จะพูดน้ำตาสิเอาเลขมาจะใส่เว้ย
เออเนาะ
มื้อเช้ามา4 โมง
ครับ
โอ้ยสูคือมาสวยเถอะเว้ยวะ
เออ เอา
จะได้ก็แล้วแล้วว่าซั่น
เอามื้อนี้ให้พรเจ้าหน่อยปู่ก่อน
อ้าว
ก่อนกลับ เอา
ลูกหลานเอ้ยอยู่กรุงเทพกรุงไทยหลวงปู่ก็เป็นห่วง
อืม
คิดนำอยู่บอกถามเพิ่นอยู่มื้อเช้าลูกหลานมีบ่อยู่กรุงเทพ พอขึ้นมาก็ขึ้นมาบ่ได้ติละบัดนี้ มันก็ค่าเงินเดือนเงินดอกค่าเฮ็ดงานเนาะเป็นลูกจ้างเพิ่นลำบาก
อืม ค่าเฮ็ดงาน
เพิ่นก็ว่าโอ้ย บอกลูกหลานเด้อคันแม่นไอ้ เพิ่นคับขันให้เอิ้นหาหลวงปู่เด้อบอกลูกบอกหลานเด้อว่า
อืม คับขันคือ
หาพระหลวงปู่ พินิหารคุ้มครองว่าซั่นดอกแต่หลวงปู่ได้คิดจังซี่ว่าซั่นดอก
อืม อ่ะ
หลวงปู่เป็นห่วงว่า
ฟังเด้อนี่ลูกหลานเอ้ย
หาเงินจะสิได้ เงินจะได้เฮาต้อง ฮู้จักว่าฮู้จักหลบจักหลีก คืออุบัติเหตุมันเกิดขึ้น คือบุญวาสนากรรมเวรนั่นมันก็เบิ่งไปจังนึงมันก็ บ่แม่นดอกแต่ว่ามันอยู่การทำมาหากินตามเราความระวังของเฮา อย่าประมาท
อืม อย่าประมาทในชีวิต
คือกรรมเวร
เวรกรรม
มันบ่มี คือเฮาเดินทางผิดเองเฮาบ่กล้าตัดสินใจเฮ็ดงานสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันก็เลยไปเป็นลูกจ้างเขา
อืม
อีกอย่างทุนเฮาบ่มีก็ย้อนหยัง
อืม
ย้อนเฮาเดินทางผิด
อืม
ทางย่างมันหลาย ทางนี้มันบ่ดีเฮาก็ไปทางใหม่จังซี่นะ
ครับ
คือเขาเป่าจังซี่ล่ะ เพิ่นมาพื้นฐานเพิ่นมาเรียนมาแต่ละคนเรียน เรียนก็บ่ได้หยัง
แม่น
อันนี้เพิ่นเรียกทางยางเพิ่นได้ ตัดสินใจมันขึ้นอยู่กันแต่ละบุคคล
แม่น
ความคิดของแต่ละคน สรุปแล้วคือเขาเอิ้นว่าสันดานน่ะนะ สันดาน สันดานแต่ละคนบ่คือกัน
ครับ
แต่ว่าคันเฮาฮู้ตัวเฮาว่าเฮาบ่เป็นหยังเฮาก็ปรับตัวเฮาได้
ครับ
ผู้อื่นสิมาปรับให้เฮาบ่ได้
บ่ได้ต้องปรับเจ้าของ
ปรับเจ้าของตัวนี้กูผิดเด้อ กูเอาใหม่กูเฮ็ดงานนี่บ่ดีเด้อ เฮาก็ไปเอางานใหม่ ไปหาติล่ะ
ครับ
ตัวนี้เพิ่นลงเขาได้มาลงทุนในซั่นจังซี่ มันก็เป็นเฒ่าแก่เป็นนาย
ครับ
นั่น
ต้อง
การเพิ่นอยู่ได้เด็กน้อยหัวเท่ากับปั้นมันคนมีความรู้มีความคิดแม่นบ่
ครับ
เขาก็มีหลักมีแรง อันนั้นคนอยู่จนเฒ่าเฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้เฒ่าตายซื่อๆนี่คือจะเฮ็ดเจ้าของ
บ่ได้ สร้าง
คือนำบ้านนี่เนี่ยติดยา ผู้ก็เมตตาเศร้าผู้หนึงบ้านนี้ผู้หนึงมาอีก มาขอเขายังคดีดีขอเขาผู้ก็เลยบอกโยมว่าแต่งให้ซุมื้อบัด
อ๋อ
ให้กินซุมื้อเฮาก็เบิ่งคนจังซี่
ครับ
คนรวยเพิ่นบ่หมายเฮาเบิ่งดอก
บ่ เฮามีโอกาสเบิ่งคนบ่มี
คันเฮามีบุญแล้วเฮ็ดเอาให้เพิ่นไปกิน แล้วเพิ่นจักมื้อนึงเพิ่นก็สิดี
คน คนรวยเขาบ่มาขอดอก
เขาบ่มาขอเฮาดอก เขามีแต่เขาสิดูถูกเฮา
ครับ
เฮามาวัดจังซี่เขาก็ว่าพุ่นไปเอาเขาวัดมากิน
น่ะ ว่าไปอีก
ว่าพุ่นบางนั่นอีนั่น
ว่า
ไปเขาวัดน้ำหลวงปู่ เขาว่า
เขาว่า
แม่นอีหลีตีหลวงปู่เขาว่ามื้อเช้า เขาว่าอีหลีตีเพิ่นว่าก็สร้างเพิ่นว่าซั่นเนาะ
นั่น จิตใจนั่นละม่านผจญ
เพราะว่าแต่ละคนเพิ่นมีสิทธิ์ที่จะพูด
มีสิทธิ์
มีที่จะคิดที่จะพูด ปากเพิ่นมี
เขาอาจสิคิดบ่ดีแน่ ผู้คิดดีเขาก็เว้าดี
คิดจังได๋ก็เรื่องของเพิ่นแต่ว่าตัวเราดิ เพิ่นสิให้สิด่าอีหยังก็สร้างเพิ่นแต่ว่า เพิ่นสิเว้ามาจังได๋ก็สร้าง เฮารับฟังแล้วก็พิจารณาตัวเอง อย่าไปพิจารณาเพิ่นเด้
ครับ
ถูกด่าถูกฮ้ายถูก ทุกสิ่งถูกอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องพิจารณาตัวเรา
นี่
เป็นตัวแก้
ครับ คือธรรมะจากปู่ชัย
เป็นตัวแก้สรุปก็คือ
สรุป
ตนเป็นที่พึ่งของตน
ตนเป็นที่พึ่งของตน
พระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติไว้
นั่น เราต้องพึ่งเจ้าของบ่แม่นพึ่งคนอื่นน้ำแข็งของคนอื่น
พึ่งผู้อื่นบ่มี
บ่มีบ่ผ่าน
บ่ผ่าน ต้องพึ่งตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งของตน
ครับ นี่แหละ คติ
ลูกพ่อเดียวแม่เดียว
คติธรรม
บ่คือกันเด้
บ่คือกันปู่
แต่ละคนความคิด
บ่คือกันปู่
บ่คือกันเด้
นี่แหละธรรมะจากปู่ชัย
มันขึ้นอยู่ที่ตัวเรา อ้าว สรุปแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกหลานเด้อ
สาธุ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อย่าได้เบียดเบียน
สาธุ
อันตรายทั้งหลายก็อย่าได้มาใกล้มาพาน
สาธุ
ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี อุปสรรคทั้งหลาย อย่ามาบังเบียด ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ ทุกผู้ทุกคนเถิด
สาธุ